แฟนพันธุ์แท้เต็มนาวา เริ่ม
ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าใช่คนนี้
แอบรักและคอยหวังดี กับเธอทุกเวลาโอ๊ยอะไรวะ แค่เธอเหรออ๋อ
ไม่เป็นไร ฉันเจ็บจนชิน แล้วน้ำตาที่ไหลก็ไม่มี
เจ็บขนาดนี้ ยังดีแค่ไม่ตาย เหี้ยกูเก่งรออยู่ชั่วโมงแล้ว
ถ้าเรียนไม่จบ ให้ลูกลบมาตัดยาง
อย่าเที่ยวผ่านเงินผ่านทางให้พ่อแม่นั้นเหนื่อยเปล่า
มาลอกให้รัก กันใส่ ใส่เธอถึงทำพันนี้ พี่ไม่มีรถซิ่งพี่ไม่มีรถแต่งมีแต่รถสื่อเก่งไม่รู้อะไร
มีแต่รถที่หน้าแล้วก็อะไรไม่รู้
พบกับงาน 1 ปีหรอยเว่อร์โม่เราร้อยนัดในวันเสาร์ที่3สิงหาคม2517นี้
ที่เดอะเกลิกูดบาย178 จังหวัดสตูล
เจอกับพวกเราหรอยเว่อร์ครบทีมพร้อมกับคอนเสิร์ตวงทับ5และวงอดัมแอนซัน
เข้างานฟรีลงทะเบียนพร้อมกันในวันศุกร์ที่5กรกฎาคมนี้เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไป
ต้องแคบๆเลยเพราะเข้างานได้จำนวนจำกัด
แล้วเจอกันร้อยแน่แม่เอ้ย
หรอยเว่อร์เด็กบ้านเราดิหรอยเว่อร์